สิบวันคุ้ม
สิบวันคุ้มเลยนะ
สิบวันนี้ผ่อนตัวมันเองได้
สิบวันเนี่ยนะครับ
ที่เหลือคือกำไร ที่แน่นอนก็ศูนย์อยู่ใกล้บ้าน
ครับ
นะฮะโทรปุ๊บมาปั๊บอะไรเงี้ยโอเค สวัสดีครับชื่อมงนะฮะ ตอนนี้ก็มีรถขุดครับ แรกเริ่มเดิมทีก็มีหกล้ออยู่คันนะฮะก็ ลูกค้าก็ถามเราตลอดว่าเฮ้ยมีรถแมคโครไหมเอามา clearing หน่อยเราก็เอาหกล้อไปเสริมเขา ทีนี้ตอนหลังๆมา เเราเรียกคิวรถแมคโครก็งานเยอะนะฮะพักพวกกันงานเยอะมาไม่ทันก็เลยเริ่มเล็งนะฮะเล็งว่าเราจะซื้อรถขุดสักคันหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะมาเสริมให้กับลูกค้าเราแล้วก็ใช้งานของเราเองด้วยนะครับก็มองคูโบต้านะครับ สิบวันคุ้ม
สิบวันคุ้มเลยนะ
สิบวันนี้ผ่อนตัวมันเองได้
สิบวันเนี่ยนะครับ
ที่เหลือคือกำไรที่เหลือคือกำไรเบ็ดเสร็จปั๊บเนี่ย สมมุติว่าเราได้สิบห้าวันเนี่ย
ครับ
เดือนหนึ่งสิบห้าวันอีกสิบห้าวันเราใช้เองจบแล้วไม่ต้องคิดอะไรมาก
อืม
เราใช้เองสักห้าวันเราก็คุ้ม ประเด็นแรกเลยศูนย์อยู่ใกล้
อ๋อครับผม
อ่าศูนย์อยู่ใกล้มองหลายยี่ห้อสุดท้ายมาสรุปกับคูโบต้า พอเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้เราเราเราศึกษาเรื่องเอ่อพัฒนาอะไรบ้าง
ครับ
นะฮะ roller เพิ่มไหมความร้อนโอเคขึ้นหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่แน่นอนก็ศูนย์อยู่ใกล้บ้าน
ครับ
นะฮะโทรปุ๊บมาปั๊บอะไรอย่างเงี้ยโอเค ถ้าเพื่อนๆคิดจะออกเนี่ยนะผมว่า ไม่คิดอะไรมากสิบห้าวันถือว่าจบแต่แต่อย่างเรานี่เรา เดือนหนึ่งสิบห้าวันปุ๊บที่เหลือหลังจากสิบห้าวันนี้เราใช้ในงานเราเองไง
อ๋อครับผม
อ่า ขุดฐานรากอ่าใช่ขุดฐานรากปรับ
อันนี้ออกไปรับจ้าง
clearing ในไซต์งานอะไรเงี้ย ทำให้เรามีรายได้เพิ่มและอาชีพเพิ่มครับ